กาแฟได้จ้ะหอมๆ โอ้ยชื่นใจเนาะค่ะเนาะมาดื่มกาแฟนำกันค่ะ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีตอนเช้าๆด้วยจ้ะเด้อทุกบ้านทุกคนเลย อากาศมื้อนี้ก็ฝนตกแดดออก มีจักฤดูมื้อนี้ ฝนก็ตกไปเมื่อกี้นี้ก็แดดออกก็เป็นอากาศสดชื่นค่ะ แต่ว่าข้างนอกเอ้ยว่าประมาณ17องศานี่ล่ะ อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี้เอ็ดสวนค่ะ ไปซื้อดอกไม้กับแฟน เอาดอกไม้เก่าออก เพราะว่ามันสูงเกิน ก็เลยไปเอาอันประมาณฟุตหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่ว่าเอามาเซอร์ประมาณ30เซน ถ้ามันขึ้นปีหน้ามัน ก็ต้องเอาลงไว้ก่อนค่ะแต่ว่ามันเป็นต้นไม้อัน อยู่ได้ทั้งร้อนทั้งหนาว คนหลายหลายค่ะอยู่น้ำมันที่อันซื้อต้นไม้เมื่อวานเพราะมัน อากาศดีอยู่เมื่อวาน ฝนตกแต่ว่ามันแดดออกแดดออกมันเป็นอากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ลงดินเรียบร้อยแล้วค่ะพอดีฝนมาลงเมื่อคืนนี้ก็ฝนลงเกือบหมดคืน ตื่นขึ้นมาแล้วก็เปียกหมดค่ะน้ำมันสวนเนี่ย ก็ดีสำหรับอันดอกไม้ที่ลงใหม่เนาะค่ะเนาะ ได้น้ำว่างั้นเถอะ ก็ซื้อมาก็สี่แผงใหญ่นะคะ แผงหนึ่งมันมีอยู่หกต้นเนาะค่ะเนาะ ผสมกันว่างั้นเถอะปะ เอ้ยคิดว่ามันสิงามอยู่ดอกค่ะ ว่ามันออกปีหน้านี่ ก็เลยย้ายต้นไม้เก่าไปไว้หน้าบ้าน ดอกสีชมพูนะ เอ้ยย้ายไปอยู่หน้าบ้านเต็มหนึ่ง แฟนเอ้ยว่ามันคือหลายแท้บ่ <laughs> เอ้ยก็เลยบอกว่าหลายก็อย่ามันว่ะ ปีหน้าถ้ามันนั้นเยอะเกินจั่งแยกมันออก แต่ก็หมดไปเป็นช่วงๆ เนาะค่ะเนาะ ฤดูการเบิกบานของต้นไม้ก็ผ่านไป ก็รออีกปีอันที่นำมาฮอดจั่งมาถึง จั่งมาออกดอกให้เบิ่งอีกว่างั้นนะปะ นั่นนั่งกินกาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะเนี่ย ดีแดดออกมันก็เลยบ่มืดๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าแดดบ่ออกก็เป็นสีมัวๆ เด้อค่ะ ทางหลังเอ้ยนี่ ท้องฟ้าก็เป็นสีมัว สีเทาๆ ท้องฟ้าก็เป็นสีเทาๆ อยู่ ก็ว่ากันไปตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแม่น่ะ เอี้ยมมาเบิ่งซ้ำเลยค่ะ <laughs> อ่ะ มื้อนี้มื้อใหม่วันใหม่ก็กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ ก็คือเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ ทำนำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็เดินไปฮอดจุดที่ตัวเองต้องการแม่นบ่คะ มันจั่งสบายใจเฮา แล้วก็อย่าไปลังเลว่า เออ เดี๋ยวทำไม่ทำ สินี่ก็ทำไปโลดค่ะ ทำคลิปนี้ก็ทำไปเนาะค่ะเนาะ เอา มันก็คนเฮา มันก็ต้องมีคนเบิ่งคือล่ะค่ะ เอ้ยว่าหั่น เข้าไปทักทายกัน บ่ทักมื้อนี้เพิ่นก็ทักมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ เพราะว่าคนเฮานำโลกนี่มันเยอะ แค่เฉพาะบ้านเฮานี่ก็เป็น โอ้ย 80 กว่าเนาะค่ะเนาะ 80 กว่าล้านแล้วแม่นบ่ เท่าไหร่ล้านเนาะ เอ้ยก็บ่ได้เข้าไปเสิร์ชเบิ่งจักเทื่อค่ะ แค่คนบ้านเฮานี่ก็เยอะแล้วเนาะค่ะ ถ้าน่ะเอาใจช่วยกันก็ มันก็ต้องผ่านไปด้วยดีแม่นบ่คะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เดือดร้อนเพิ่นนี่ก็สบายใจได้แม่นบ่คะ เอ้า ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนที่มาทักทาย มานั่งจิบกาแฟนำเอ้ยเนาะค่ะเด้อ คู่มื้อคู่มื้อก็ขอบคุณหลายๆ ก็มีความสุขค่ะ ตามสไตล์ของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็คือทุกบ้านทุกครอบครัวสุขภาพแข็งแรง กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ